ปิดท้ายกันในช่วงนี้นะครับช่วงสนทนาในสุขภาพดีกับพรีมากับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการการรักษาพยาบาลข้าราชการที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับกับคุณจาดุรและคุณพูลศรีนะครับพลตรีหญิงพูลศรี เปาวรัตน์คุณจาดุรอภิชาตบุตรนะครับ สื่อสารยังไงบ้างครับกับคนที่เป็นข้าราชการอยู่ฮะและกับคนที่เกี่ยวข้องที่ จะต้องดูแลในเรื่องนี้ฮะ
ขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่ส่งไปถึงข้าราชการทั้งหลาย ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลในทางลบ
อืม
เป็นข้อมูลในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
ต้องการตัดงบประมาณกำหนดงบประมาณ ซึ่งอันนี้เป็นไม่เป็นผลดี
ครับ
นะครับ ในส่วนที่ควรที่จะ แก้ไขก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง
อือฮึ
นะครับ ว่าเหตุผลจำเป็นยังไง ส่วนใหญ่มันมาจากคณะกรรมการ
ครับ
รัฐเองเนี่ยพอมีคณะกรรมการเนี่ยอาจจะไม่ใช่เอามติกรรมการ มาใช้
อือฮึ
ควรจะดูตั้งแต่กรรมการว่ามันมีส่วนผู้เกี่ยวข้องเนี่ยครบถ้วนหรือยัง
อือฮึ
นะครับ อย่างถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะต้องถามทีละโรคเลยว่าหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาว่ายังไง
อืม
ถ้าไปถามหมอผู้ไม่ใช่หมอเชี่ยวชาญ หมอผู้เชี่ยวชาญเขารับมติไม่ได้
อืม
พอรับมติไม่ได้เนี่ยมันก็ไปส่งผลที่คนไข้
อืม
ไอ้ตัวคนไข้เนี่ยซึ่งไม่เคยรู้เลยกลูโคซามีนนะคือยาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยพวกเราไม่รู้หรอกเดี๋ยวนี้ผมก็รู้กลูโคซามีนเนี่ยถ้า
อืม อืม
เป็นยาสำคัญสำหรับรักษาข้อเข่าเสื่อมซึ่งกรมบัญชีกลางบอกว่าจะเบิกไม่ได้
อืม ไม่ได้
ไอ้ตรงนี้มันก็จะเกิด
แต่หมอที่เขามีจรรยาบรรณเขาก็ทำใจไม่ได้
หมอเขาก็จะบอกว่าผมสั่งกลูโคซามีนเนี่ยให้คุณเนี่ยตอนนี้เบิกไม่ได้ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องไปจ่ายเงินเองเขาเรียกว่าร่วมจ่าย
อืม อืม
ซึ่งไอ้ร่วมจ่ายเนี่ยมันผิด จากหลักเดิม
อืม
หลักเดิมเนี่ยแค่การเข้ามาก็คือเจ็บป่วยเนี่ยเป็นการ รัฐจะเป็นคนรับ ใช่ไหมครับแต่พอไอ้โรคเดิมที่เขาเป็นเนี่ยโดยไม่เคยรู้เรื่องเนี่ยมาถึงบอกคราวนี้เบิกไม่ได้แล้วมันก็ต้องตอบว่าเพราะอะไรเพราะคณะกรรมการกำหนดว่าโรคนี้เป็นการให้ยาเกินความจำเป็น
อืม อืม อืม
เขาก็ถามว่าเอาแล้วหมอคนที่เคยให้ยาอยู่แสดงว่าเป็นหมอที่ใช้ไม่ได้ฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนกับเราไม่ค่อยละเอียดรอบคอบ
อืมครับครับมีข้อเสนอแนะในการบริหารงบประมาณยังไงฮะถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าคือไม่อยากจะให้เปลี่ยนแล้วคนที่กำหนดเรื่องยาน่าจะเป็นหมอมากกว่านะฮะ คุณ
นี่ก็เป็นข้อเท็จจริงนะคะว่าอย่างที่
ฮะ
หมอเนี่ยก็เป็น คนสั่งยาถูกไหมคะ
ครับ
ถ้าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ก็ควรจะมีการพิจารณาร่วมกันอย่างที่เราตกลงกันว่าระหว่าง3ฝ่ายใช่ไหมคะ
อืม
คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผู้ที่ให้สิทธิ์และก็ผู้ที่รักษา
อือฮึ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ตกลงกันให้แน่นอนเสียก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะคะในกรณีซึ่งจะมีคำสั่งใหม่หรือมาตรการใดๆก็ตามมาตรการนี้น่าจะมีผลบังคับกับข้าราชการยุคใหม่ซึ่งรัฐบาลจะรับเข้ามาทำงานใหม่
อือฮึ
หลังจากวันที่ 24 ธันวาซึ่งมีมาตรการตัวนี้ออกมามาตรการตัวนี้ไม่น่าจะมีผลบังคับกับ ข้าราชการยุคเก่า
แต่ตอนนี้มีอยู่เหรอฮะ
ก็มีค่ะเพราะเขาไม่ยอมให้เบิก
อ๋อ
ถูกไหมคะทุกคนนะคะ
ฮะ
คำว่าผู้ที่มีสิทธิ์เบิกจากจ่ายจากกระทรวงการคลังนี้ก็จะเบิกไม่ได้ทั้งหมด
อืม
นะคะไม่ได้มีข้อยกเว้นว่ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ตั้งแต่ 24 ธันวาที่ผ่านมาเป็นต้นไปอืม
ถูกต้องค่ะ ค่ะเพราะมันก็น่าจะขัดกับหลักการทั่วไปนะคะของกฎหมายว่ามันไม่น่าจะมีผลย้อนหลัง
อืมอืม อืม
ข้อบังคับนี่ไม่น่าจะมีผลย้อนหลังมาบังคับเรา
ไม่น่าจะอืม
ถูกไหมคะเพราะว่าเราเมื่อเรามานั่นมันว่าดูแลค่ารักษาพยาบาลยกเว้นเรื่องเสริมสวยใช่ไหมคะเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ครับเสริมความงามไม่
ที่เขาจะต้อง
ฮะ
ดูแลเรา
ได้ครับ
ฮะฮะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น
แล้วจะดำเนินการยังไงฮะถ้าอย่างนั้น
ก็คิดว่ารัฐบาลน่าจะพิจารณาเรื่อง การทำงานเนี่ยนะคะว่า นอกจากการจะพิจารณาเรื่องนี้ก็ควรจะพิจารณาว่าการใช้งบประมาณในการสั่งจ่ายเนี่ยมันผิดตรงไหนนะคะมันทำไมถึงจะต้องมาบานปลายเอาตรงที่ข้าราชการที่เดียว
ฮะ อืมอืม
นะคะทำไมมันที่อื่นมันไม่มันถึงลงตัวทำไมมันมาขึ้นตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วเคยตระหนักรัฐเคยคิดหรือเปล่าว่าเมื่ออยู่กำหนดงบประมาณมา
ฮะ
ของภาครัฐทั้งหมดเนี่ยกำหนดมาเป็น3 part นะคะ
ครับ
part ของประกันสังคมนะคะ part ของบัตรทอง
อืม ครับ
part ของข้าราชการนะคะ
ครับครับ
ก็ควรจะดูว่ามันควรจะปรับปรุงยังไงให้มันเป็นคล้ายๆกันซะ
อืม ครับ
นะคะ
อืม
ไม่มีอะไรเหนือกว่าใครนะคะก็หมายถึงว่าทุกคนก็อาจจะเสมอภาคละแต่ว่าวิธีการเนี่ย
ฮะ ครับ
การผลักภาระให้กับโรงพยาบาลที่ทำงานขณะนี้ซึ่งทางหมอเองก็บอกว่าระบบทั้ง3ระบบของเราเนี่ยนะคะขาดทุน
อืม อืม อืมอืมอืม
เมื่อขาดทุนเนี่ยรัฐบาลโรงพยาบาลจะอยู่ได้ก็โดยการไปบวกกับข้าราชการเท่านั้น
อืมอืม
ถูกไหมคะเป็นงบประมาณปลายเปิดนี่ค่ะก็ต้องแก้ไขตรงนี้ค่ะ
ครับ ฮะ
ก็จะทำยังไงก็คงเป็นเรื่องของรัฐบาลเนี่ยนะคะแต่คิดว่าเราก็เสนอว่าเพียงแต่ว่าขอจะทำอะไรก็ขอให้เราเนี่ยได้รับทราบ
อ่ะ ฮะ
แล้วก็ช่วยกันคิดดีกว่า
ครับ
รัฐบาลอย่าคิดโดยคณะกรรมาธิการอะไรของกรรมการของรัฐตั้งขึ้นมาฝ่ายเดียวเพราะจะทำอะไรก็ต้องมีการประชาพิจารณ์ถูกไหมคะทั้งผู้ได้รับผลประโยชน์และผู้ให้
อืม อ่าครับ อืม
ค่ะ
ครับมีข้อเสนอแนะไหมครับ
ครับจุดของผมเนี่ยคือหลักก็คือพยายามให้มีข้าราชการเนี่ย มีคนที่มีคุณสมบัติคือสุขภาพดีเนี่ยรับราชการอยู่อย่างตลอดเวลาพอเจ็บป่วยก็รักษา
อืม ครับ อืม
นะครับบิดามารดาก็อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีเพราะตอนเข้ามาไม่ได้ป่วย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาถึงเวลาเนี่ยมันก็ต้องไอการส่งเสริมป้องกันโรคเนี่ยควรที่จะจัดระบบสวัสดิการให้
อืม
อันเนี้ยซึ่งมันจะเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่าต้อง ยิ่งสมมุตินะครับ
อืม
คุณมารินชัดเจนเลยว่าพอไปตรวจปั๊บเนี่ยเขาบอกน้ำหนักเกินแล้วนะให้ไปลดน้ำหนักซะ
อืม อืม
แต่นี้ไอ้คนหนึ่งไปลดเนี่ยก็ไปเข้า ชีวจิตนะครับของโรงพยาบาลเอ่ยชื่อเลยมิชชั่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
1,500 บาทในคอร์สนึงเนี่ยปรากฏว่าเบิกไม่ได้นะ
อืม อืม
ปรากฏว่าสุขภาพ healthy แข็งแรงเลยแต่อีกคนหนึ่ง
อืมเบิกไม่ได้
ไม่เชื่อฟัง
อืม
ไม่ลดน้ำหนัก
อืม
กินใหญ่เลยได้เบาหวานมานะครับ
อืม อืม ไปรักษาเบิกได้
คราวนี้รักษาได้เบิกได้
เอ้า
แล้วยิ่งใกล้ตายนะครับยิ่งเป็นโรคมากๆนี่ยิ่งเบิกหนักเข้าไปอีก้
โอ
เนี่ยผมว่าไอ้ตรงนี้
มันต้องโหต้องปรับ mindset หมดเลยนะฮะเนี่ยอืม
มันควรจะวางระบบได้
ครับ
ไม่ใช่ไปคิดแต่เรื่องของการทุจริต
อืม
เนี่ยอยากเป็นมะเร็งเพราะอยากจะเบิกมากอย่างนี้เหรอถ้าคิดอย่างนี้ผมว่ามันเป็นการคิดผิด
ครับ อืม
และเป็นการคิดที่ไม่อยู่ในร่องรอยของการวางนโยบาย
ครับ ครับ เอาละครับถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้คงต้องเรียนเชิญทั้งสองท่านมาให้มุมมองแล้วก็ให้ ความเห็นกันอีกนะครับวันนี้เราก็เป็นแค่หนึ่งในช่องทางในการที่ได้สะท้อน
ค่ะ
ความเห็นของผู้ที่เป็นข้าราชการนะครับทั้งที่เกษียณแล้วและทั้งที่ยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับก่อนจากกันไปนะครับเรามีตลับยาอัจฉริยะมามอบให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับสำหรับผู้โชคดี5ท่านส่งชื่อและนามสกุลเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับตลอดจนจบรายการเลยนะครับยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายในสุขภาพดีกับพรีมาครบเครื่องเรื่องสุขภาพและสายใยความหวังนะครับต้องขอขอบพระคุณทาง นวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพที่ดีกว่านะครับนั่นก็คือสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์พรีมาที่เป็นผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับในช่วงนี้ช่วงสนทนากับสุขภาพของดีสุขภาพดีกับพรีมาหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอบพระคุณ แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับคุณจาดุรและ คุณพูลศรีนะครับโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับยินดีครับ
พบกับช่วงต่อไปของรายการนะครับผมวารินทร์ สัจเดวลาไปก่อนสวัสดีครับ